ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินมาฉลองวัน Boxing Day วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก ธันวา หลังวันคริสต์มาสหนึ่งวัน ที่ร้านนี้เลย Maria Pizzeria and Restaurant นะครับ นี่ ตรงนี้สาขานนทบุรีเนาะ โอเค นี่ก็กำลังนั่งชิงช้าอยู่ มีกรงด้วย มีกรงด้วยปิน
กบน้อง
กรงนกอ่ะเป็นเป็นที่นั่งนะ คล้ายๆกรงนกใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็นี่เลย ปลาคาร์ฟอันนี้คือก่อนทางเข้าร้านเลยนะ มีให้อาหารด้วย แต่เดี๋ยวเราต้องกินอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาให้อาหารกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันไป มาทางอีกฝั่งหนึ่งของร้าน นี่ ก็ฝั่งนี้ก็มีปลาคาร์ฟเหมือนกันนะ แล้วก็มีนี่เลยต้นคริสต์มาสยักษ์ โอ้โห ตอนคืนคงเปิดไฟด้วยแหละ นี่ เด็กน้อยปินปินก็กำลังยืนแก๊กท่า เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็ตามปินปินเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ นี่เปิดประตูเองเลยอ่ะ ประตูเบาอยู่ หุย มีหอยนางรมด้วยปินเข้ามาดูหอย โอ้โห หอยเชลล์ หอยแมงภู่ โอเค นี่พี่ๆเขาก็แต่งธีมคริสต์มาสกันนะ ปินปินก็สีเขียวธีมคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ เปิดพุงเล็กน้อย นี่
ใส่สีเขียวกับ
แต่สีเขียว อ่ะฮะธีมคริสต์มาสเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค ว่าไงคะ
เมนูอะค่ะครบแค่
เมนูคริสต์มาสเลยนะเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นคริสต์มาส
เออ ใช่ นี่ที่เราสั่งเลยก็คืออันนี้ชุดหนึ่ง
อันไหนคะอันนี้เหรอ
ครับ นี่คุณแม่กำลังสั่งอยู่นะคะ ตอนนี้ปินปินก็จะพาเธอทัวร์รอบร้าน มีคุกกี้ขายบริเวณกลางร้านเลยเนี่ย โอ้โห มีสวยอ่ะ ดูดิวิบวับเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห สวยอ่ะ นี่ก็เป็นพวกคุกกี้คอนเฟกขายของทางร้านนะคะ
ต้นคริสต์มาสใหญ่แล้วก็ต้นต้นคริสต์มาสเล็ก
เออสวยสวยสวย อันนี้สวยนะ
มีเหมือนเดิม
ใช่ เฮ้ย ปีนมีนี่ด้วย
โอ้
โอ้โห
ขายเครื่องประดับด้วยเหรอ
ขายเครื่องประดับด้วย นี่ทางนี้ก็มีของเล่นด้วยนะปินนะ
ใช่ค่ะ
ของเล่นด้วย
มีอันนี้คุกกี้เหรอคะ
ใช่ ช็อกโกแลตคุกกี้ ระวังมันร่วงนะคะ
อยาก
เออ นี่ของ แล้วก็มี โอ้โห ขนมเค้กเพียบเลย
นี่
นี่ด้วย ดูตรงไหนคะ
มีเจ้าหญิงด้วยค่ะ
อะไรคะ อ๋อ เจ้าหญิง สโน สโนอะไรนะ
สโนไวท์
snowman
ส
อ๋อ
โนไวท์
สโนไวท์
แล้วก็มีลาคาเซล
นี่ มีสตรอเบอรี่ด้ว
อันนี้
ย มีเค้ก
ส่วนอันนี้เข้าของธีมคริสต์มาส
ธีมคริสต์มาสเลย คริสต์มาส red Christmas cake อ่า มา มีไอติมด้วยนะ เห็นอะไรเอ่ย โอ้ เห็นคริสต้นคริสต์มาสกับซานตาคลอสเลยนะคะ ตรงนี้ก็วิวสวย เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อะไรคะ
มีของเล่น
เธอเห็นอะไร เฮ้ย โอ้โห เพิ่งเห็น มีห้องของเล่นด้วย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
แล้วก็มีของ
ถอดรองเท้าไหมถอดตรงนี่ไง
เข้าได้เลยเหรอคะ
ฉันวางรองเท้าอยู่นี่
เข้าได้เหรอคะ
เข้าได้สิ
เข้าได้แบบนี้
เออ ไปเลย โอ้โห เจอ rare item ว้าว นี่ เออดีอ่ะ มีที่เล่นให้สำหรับเด็กๆด้วยนะ มีสไลเดอร์ด้วย ฟรืด ว้าว โอ้โห บ่อลึกไหม บ่อลึกไหม
ค่ะ
ไหนลองยืนดิ โอเค โอ้โห ถึงเข่าเลยเนี่ย สูงกว่าเข่าอีกหน่อย อ่ะ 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 ไป ลุยเลย ก่อนอาหารจะมา มีอาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ โอ้โห นี่ น่ากินไหมคะ ธีมคริสต์มาสเลยเนี่ย แดงเขียว เหลือง ขาวขาว โอเค นี่ โอ้โห ของปินปินก็มี จาน มินนี่เมาส์ด้วย แหม ขอตัวปินปินกินก่อนนะอร่อยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนอะไร
ข้างหลังมันมีเหมือนลูกกลม
อ๋อ มีลูกกลมๆแขวนด้วย เขาตกแต่งคริสต์มาสเนี่ยคะ ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาส
ค่ะ
ปินครับ มาอีกหนึ่งเมนูนะครับ นี่
เมี่ยงเวียด
เมี่ยงเวียดนามนะคะ โอ้โห เครื่องเคียงเพียบเลย แต่อันนี้ก็มี อะไรนะ แป้ง แป้งอันนี้เขาไม่ได้ไปจุ่มน้ำนะ สามารถที่จะห่อแล้วกินได้เลยอันนี้ โอเค เครื่องเคียงเขาเยอะ ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ กินแล้วไม่อ้วน
แล้วไม่อะไร เธอจะกินล่มหรือไง ฮะ อ๋อ จะทัดหู นี่ โอเค น่ารักค่ะ ปินปินคะ เราได้คูปองจับฉลากของร้านนี้ด้วยนะ Maria โอเค นี่ก็คือของรางวัลนะคะ อ่ะ ยื่นให้พี่เขาเลย นี่
จับตรงนี้เลยครับ
แล้วก็จับได้เลยค่ะ เราจะได้อะไร ได้อะไรของรางวัลเพียบเลยนะ ดูนี่ ของรางวัลใหญ่ๆไปเลยนะ ใบเดียวไหม
ครับ
ติดมือ
ได้อะไร อ่า ยื่นให้พี่สาวคนนี้เลยค่ะ ตืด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 ได้อะไรเอ่ยโอ้ยเด็กลุ้นเด็กลุ้น
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
เป็นกระเป๋าค่ะ
เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ชอบไหม โอ้โหได้กระ
แล้วพี่จะไป
เนี่ยไม่เอานี้
มันคืออะไร โอ้โห อันนี้กล่องใหญ่ทำไมเธอไม่เอาอันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ได้กระเป๋าเธอก็สวยงามแล้วนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง
เออ โอเค เราก็ไม่รู้นะว่าอันไหนคืออะไร อันนี้ก็สวยค่ะ โอเค ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะร้านนี้
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะ ร้าน Maria พิซซ่าเรียแอนด์รีสอร์ทนะคะ สาขานนทบุรี อร่อยมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวปินปินก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย